สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นไผ่น้ำเต้าหยกค่ะ ต้นพันธุ์สวยๆ กิ่งสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ ชุดนี้เป็นชุดที่ทางสวนเก็บกิ่งตอนนะคะ จากรอบที่แล้วที่ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกัน สังเกตว่ากิ่งที่เราตอนเป็นกิ่งที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ก็เลยทำให้เวลาที่เราตัดยอดในช่วงของการตอนกิ่งทำให้กิ่งที่แตกแขนงออกมาใหม่ค่อนข้างที่จะใหญ่ อันนี้เขาก็แทงใบออกมาแล้วนะคะ ชุดนี้สวยเลยค่ะสำหรับไผ่น้ำเต้าหยก ตัวนี้จะเทียบใส่กับกรรไกรตัดกิ่งนะคะ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะคะ ปล้องสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวลำต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แตกใบสวยแล้วก็รากเดินดีแล้วนะคะ จะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ไผ่มงคลอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยค่ะสำหรับไผ่น้ำเต้าหยก ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล ปลูกโชว์ ปลูกประดับสวยงามได้ค่ะ ไผ่น้ำเต้าหยกสวนธนภัทรสกลนครค่ะ